สวัสดีครับ เอกชวนดูหนัง EP 15 วันนี้พี่เอกจะมารีวิวหนังเรื่อง Daddy'sGirl พ่อของหนูดื้อที่สุดในโลก ขอบคุณปปช.นะครับ ที่ผลิตหนังดีๆให้เราได้ชมกันฟรีๆนะครับ ติดตามโปรแกรมฉายของหนังกลางแปลงได้ที่เพจนะครับผม หลังจากที่โต้งเจ้าหน้าที่ปปช.ฝีมือดี เฝ้าตามหาข่าวคราวเมียรักที่หายไปนานนับปี จนเขารู้ว่าเธอไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆอยู่ที่ลำพูน โต้งจึงพาจิ๊บลูกสาวสุดที่รักจัดทริปขึ้นเหนือโดยไม่รอช้า ทั้งคู่เดินทางผจญภัย โดยมีมะปรางสาวสวย ที่กำลังจะไปงานโคมลอยที่ลำพูน เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง ทั้งสามไปทันงานโคมลอย อย่างที่มะปรางตั้งใจไว้ แต่กลับเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อมีคนร้ายแฝงตัวเข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้าน ส่วนโต้งก็ได้เจอกับความลับของเมียรักที่พยายามแอบซ่อนเอาไว้ และเรื่องราวทั้งหมดจะมีบทสรุปอย่างไร รอติดตามชมได้ในภาพยนตร์ Daddy'sGirl พ่อของหนูดื้อที่สุดในโลก เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราไปชมตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับ
ผักอะมันมีวิตามินนะ ถ้าไม่กินเดี๋ยวก็ขาดสารอาหารหรอก
ก็มันไม่อร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนฝีมือ
จิ๊บคิดถึงแม่ใช่ไหม
นี่เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ลำปาง
ฉันจะเรียกตำรวจมาจับคุณ
แล้วมึงอ่ะพยานปากสำคัญด้วย มันต้องเล่นงานมึงแน่ๆเลยว่ะ
หนูเป็นไรไหม มันทำอะไรหนูหรือเปล่า
แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น
น่ารักมากเลยยิ้มยิ้มเฮ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วไปต่อเลย
ทรงอย่างแบดเลย เบาได้เบา
ครับก็โหอย่างหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างแล้วค่อนข้างสนุกนะครับแสดงโดยนะครับพงษ์พิชญ์ ปรีชาบริสุทธิ์นะครับคีตภัทรป้องเรือ สุดารัตน์ผงสิริมีคอมเมนต์นะดูเพลินๆทำเลถ่ายทำและเรื่องราวดีงามสะท้อนปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังตัวมายาวนานของสังคมไทยหวังว่าผู้เกี่ยวข้องจะมีมาตรการแก้ไขปัญหาให้จริงจังและเข้มงวดมีการตรวจสอบอย่างโปร่งใสขอบคุณปปช.ที่ผลิตหนังดีๆมาให้เราชมยินดีช่วยแชร์นะคะขอบคุณคอมเมนต์จากคุณสวัสดิ์ซีนะครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูตัวอย่างที่2กันนะครับ
แต่กูว่ามันแปลกๆนะเว้ย มันหายไปตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมึงมาเลยอะ
คนจะให้ไปง้อ ใครเขาจะโทรมาวะ พ่อพาจิ๊บไปหาแม่ไหม
ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวกดให้เปิดลำโพงใช่ไหมแล้วเรา
โอ๊ย
ไปเร็วเร็วเอาป้า
ถ้าพ่อไม่พาพี่มะปางไปส่งที่บ้านเพื่อนด้วยนะ จิ๊บก็จะไม่ยอมไปไหนทั้งสิ้น
เฮ้ยแล้วแกมาไงเนี่ย
มีคนมาส่ง
อีปางมันมีผัวแล้วอีกแล้วไหนอ่ะคนที่แกไปกัดเขาอ่ะ สวัสดีค่ะ ทรงอย่างแบดเลยลูกนี้น่าจะกัดให้ขาดกระจุยไปเลย
ชื่อว่าร้านปลาเก๋ากระเป๋า ผมไม่เคยซื้อใช้เองนะครับปกติผมเป็นล้วงเข้ามา
จะอู้จะอี้กับพี่
ว่าโสดว่าชัวร์มีผัวก็ไม่บอก
Hello my friend
หรือว่า น้องจิ๊บ
แล้วจิ๊บไม่คิดถึงแม่เหรอ
ไม่ หนูไม่คิดถึง
ไปกับกระเป๋า
ก็พาเป็นแบบนี้ไง แม่ถึงทิ้งเราไปอ่ะ
คุณนี่มันเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ
อุ้ย ตั้งสติได้แล้ว
ผมอยากจะไปแก้ไขสิ่งที่ผมทำพลาดไป ผมอยากให้จิ๊บเขามีทั้งพ่อทั้งแม่เหมือนกับคนอื่นเขา
อธิษฐานก่อนใช่ไหม
ขอให้ครอบครัว
ขอให้หนู พ่อและพี่มาปางได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ตัวอย่าง2นี่ก็สนุกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่เอกอยากจะบอกว่าสามารถชมเต็มเต็มเรื่องได้แล้วนะครับ เพราะว่าพี่เอกเอาลิงก์มาโพสต์ไว้ที่ description ข้างล่างนะครับ ก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะถ้าเกิดชอบคลิปรีวิวแบบนี้สไตล์พี่เอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ